สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเรามีรถตู้นะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ และยังเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ปี สองพันสิบสี่ เลยนะคะ และราคานะคะถูกมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ ให้ลูกค้าร้านไลออนคาร์ก่อนใครเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะคะโฉมนี้นะคะ ไม่ควรพลาดก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้า Hyundai นะคะ H-1 นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า Deluxe นะคะ มาในปี สองพันสิบสี่ กันเลยนะคะ และยังเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ของปีนี้อีกด้วยนะคะ และบอกเลยนะว่าราคาสุดพิเศษจริงๆค่ะ เราขายเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเราฟรี Vat นะคะ ฟรีค่าโอนให้นะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดนะคะ ได้ถึง หก ปีนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ จูนจะพามาชมนะคะ ภายนอกภายในของตัวรถคันนี้กันนะคะ ว่าจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นตัว สองพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าอึดถึกทนแน่นอนนะคะ และยังเป็นตัวเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะจะได้โฉมกระจังหน้านอนนะคะ ตรงรุ่นนะคะ ตรงสเปคเดิมจากโรงงานนั่นเองค่ะ และคันนี้ที่พลาดไม่ได้นะคะ ยังได้นี่เลย ทะเบียนสวยนะคะ เลข สาม ตัวนะคะ แปดห้าศูนย์ นะคะ ติดรถไปด้วยนะคะ บอกเลยว่าไม่ถูกแน่นอนนะคะ และในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ จะเป็น multi reflector นะคะ เป็นโคมใหญ่ๆดวงดวงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วนั่นเองค่ะในส่วนของสีรถคันนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นสีที่ขายดีมากๆนะคะ เป็นสีที่ยอดนิยมมากๆนะคะ มาตรฐานก็คือคันนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ สวยเรียบหรูมากๆเลยนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะคะขอบ สิบเจ็ด นะคะ และภายในนะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้ามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ สีค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะคะ และร้านเรานะคะยังใส่นะคะโครเมียมนะคะกันรอยมาให้นะคะ อันนี้ของใหม่นะคะ ที่ทางร้านเราใส่ให้ใหม่นะคะ และคันนี้นะคะ ตัวรถนะคะนี่เลยนะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวให้ชมก่อนนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะยังได้ประตู manual อยู่นะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาได้สวยงามนะคะ มีนะคะโลโก้นะคะคำว่านะคะ Deluxe นะคะ รุ่นท็อปสุดมาให้นะคะกล้องมองหลังมีมาให้พร้อมนะคะ และได้เซ็นเซอร์หลังมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เริ่มมาจากคานด้านท้ายกันก่อนเลยนะคะ คานด้านท้ายนะคะ ให้ดูเลยนะคะร่องน้ำนะคะน็อตนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวนะคะ มีประวัติดูแลนั่นเองค่ะ และภายในคันนี้นะคะ ยังได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารเนี่ยใหม่มากนะคะ กินใหม่ยังอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และออปชั่นของตัวนี้นะคะ น่าใช้ขนาดไหนนะคะ อึดถึกทนขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือภายในห้องผู้โดยสารของ Hyundai H-1 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าใหม่มากนะคะ กินใหม่ยังอยู่เลยนะคะ และกุญแจนะคะ มีมาด้วยกันทั้งหมด สอง ดอกนะคะ เสียบนะคะ แล้วบิดสตาร์ท อ่า อันนี้จูนสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นตัวนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองค่ะ เสียงเครื่องเนี่ยยังนิ่มยังนวลยังเงียบมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ทั้งตัวห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะใหม่มากนะคะ สภาพภายในใหม่จริงๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ แผงประตูนะคะ มีไฟนะคะส่องสว่างมาให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ตกแต่งนะคะ จีบนะคะ เป็นสีเอ่อเบจนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะร่องรอยนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ บอกเลยนะคะว่าสภาพใหม่มากนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้าแล้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เขาจะได้หน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ออปชันนะคะ มาตรฐานทั่วไปมีมาให้ครบแล้วนะคะ แอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบ manual ค่ะ หรือเป็นแบบเอ่อบิดหมุนเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นเอ่อแอร์สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเบาะอีกหนึ่งที่นะคะสำหรับเด็กนะคะ หรือท่านใดที่ตัวเล็กๆนั่งได้นะคะ ถ้าไม่ได้นั่งนะคะ สามารถนะคะพับลงมานะคะ เป็นที่วางของนะคะ วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ถ้ามีคนนั่งนะคะ สามารถนี่ดึงนะคะ แล้วเป็นที่นั่งแบบนี้อีกหนึ่งที่นะคะ และคันนี้นะคะ จูนยังติดตั้งนะคะ ฟิล์มใหม่รอบคันนะคะ เป็นของใหม่นะคะที่ทางร้านนะคะ ติดตั้งให้ใหม่นั่นเองค่ะ สำหรับเลขไมล์นะคะ ใช้ไปเพียง หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ มีประวัติดูแลนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ มัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ เป็นคลื่นเป็นโหมดนะคะ ได้แอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเองค่ะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันบ้างเลย นี่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ให้ดูนะคะ ภายในนะคะ ทั้งแถวที่สอง แถวที่สามนะคะ ใหม่มากค่ะ คันนี้นะคะ สภาพภายในนะคะ บอกนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆค่ะ ยังแน่นยังตึงทุกตัวเลยนะคะ และสำหรับเบาะห้องผู้โดยสารนะคะ แถวที่สอง หรือแถวที่สามนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ เบาะปีกเบาะนะคะ ยังแน่นยังตึงนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้และราคานะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากนะคะ เราตั้งขายเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองค่ะ ราคาบอกเลยว่าราคาดีแน่นอนนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ให้กล้องดูเลยนะคะ และรุ่นท็อปสุดที่พลาดไม่ได้นะคะ คันนี้ค่ะ ยังได้นะคะ จอเพดานนะคะ เปิดปิดแบบระบบไฟฟ้านะคะ ติดตั้งนะคะ จากศูนย์เดิมจากโรงงานนะคะ ให้ด้วยนะคะ มีนะคะระบบนะคะ เปิดแอร์นะคะ คุมความเย็นจากด้านหลังได้ด้วยนะคะ มีไฟส่องสว่างนะคะ ในห้องผู้โดยสารด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้มากๆเลยนะคะ และเบาะแถวนี้นะคะ สามารถพับนะคะ ไปหาคนข้างหลังได้นะคะ เป็นเอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองค่ะ เดี๋ยวจูนพับให้ดูนะคะ หมุนให้ดูค่ะ นี่ หมุนแบบนี้ได้เลยค่ะ อ่าสามารถนะคะติดตั้งคาร์ซีทนะคะ ป้อนข้าวป้อนนมลูกนะคะ หันหน้าคุยกันนะคะ สนทนานะคะ บอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆ สามารถนะคะหมุนได้ทั้งสองเบาะทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าน่าใช้นะคะ ออปชันมาแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ และห้องเครื่องจะสวยงามขนาดไหน เครื่องจะนิ่งขนาดไหน เดี๋ยวจูนพาไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันจากห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะคานด้านขวานะคะ ไม่น็อตนะคะ ไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับนะคะ แผ่นฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นตัวเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองค่ะ ลูกค้านะคะสามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีสั่นไม่มีโยกนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ และเวลาปิดปิดง่ายค่ะ ฝากระโปรงค่อนข้างเบาเลยนะคะ นี่เป็นไงคะ จูนพามาชมนะคะ ภายนอกภายในของคันนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าน่าใช้นะคะ เป็นรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดตัว Deluxe นั่นเองค่ะ และราคาบอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะพิเศษมากๆค่ะ เราขายเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเรานะคะฟรี Vat ให้นะคะ ฟรีค่าโอนให้นะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์คันนี้พิเศษมากๆค่ะ เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง หก ปีนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมคันนี้คันจริงที่ร้านนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า Lion Car นะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลย ร้านเราหาง่ายมากค่ะ ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เพียง หกถึงเจ็ด นาทีเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ที่ไม่สะดวกมานะคะ ดูรูปและคลิปนี้นะคะ ก็ตัดสินใจซื้อได้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าจูนมีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเข้าไปเซ็นถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยนะคะ พอผลไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ และของแถมนะคะ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ ร้านเรานะคะ เปิดทุกวันนะคะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ วันหยุดนะคะตะเลิกก็เปิด เปิดทุกวันเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะวิดีโอคอลนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีบริการทุกช่องทางนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ จูนพามาชมภายนอกภายในคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคันอื่นๆที่เข้ามาอีกนะคะ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ